มันต้องใช้ความเพียรแล้วก็ ใช้ความพยายาม มันจะเข้าออก กี่ครั้งในวันหนึ่งเข้าไปแก้ไขนี่ ก็ช่างมัน ขอให้เราเข้าไปแก้ แก้ไขมันถ้าเราแก้ได้เปาะหนึ่งมันจะโล่ง มันจะโล่งจะว่าง แต่ถ้าเราเข้าไม่ไปแก้ไขไม่ได้เนี่ย มันก็จะถอยออกมา ไอ้ไอ้สติปัญญาของเราเนี่ย เราก็เข้าไปใหม่ เข้าไปแก้ไขมันเข้าไปใหม่ เอาจนมัน ทะลุไปได้นะ คือก้อนสมมติว่าก้อนหินก้อนนี้ ทุบมันก็ไม่ได้ ทุบมันก็ไม่ได้ เราก็ต้องหาเหลี่ยมมัน มันก็เงี้ย แค่แกะออกนิดเดียวออกนิดเดียวมันก็มันก็น้อยลงนะ มันจะต้องเห็นเหลี่ยม สักเหลี่ยมละที่ที่เราแกะออก มันก็น้อยลง จนจนก้อนหินก้อนนี้หมด หมดจะรู้ว่าหมดก้อนหินเนี่ย ก็เหมือนกับอุปทานที่มันฝังอยู่ในจิต มันเกาะติดกันอยู่นี่ ฉะนั้นมันจึงต้องใช้ความเพียร ด้วยการเห็น ความไม่มีตัวตนของมัน เหมือนกับเราทุบก้อนหินนี่แหละ ใช้สกัดค้อน ก็เหมือนกับสติปัญญาของเราเข้าไป แงะ ไอ้ความยึดมั่นถือมั่น ไอ้ความสำคัญตน สำคัญตนที่ว่าเป็นตัวตน ตัวสติปัญญาก็แงะเข้าไปมันไม่ใช่ตัวตน เข้าไปในนี้แหละ มันไม่มีตัวตนเราคือไปเปิดออกให้เห็นมันไม่มีตัวตน คิดแล้วคิดเล่าคิดแล้วคิดเล่าเอาอยู่อย่างนั้นน่ะ จนมัน แตกออกให้เห็น เห็นครั้งหนึ่งมันก็จะเบาไปครั้งหนึ่ง เอาออก แกะออกแกะออกแกะออก ทีนี้ความทุกข์ความทุกข์ ความทุกข์ความวุ่นวายเนี่ยมันก็จะน้อยลงเพราะอัตตามันน้อยลง ความเป็นตัวตนมันน้อยลง ตัวจิตนี่แหละที่สำคัญ มันไม่มันไม่ได้เกี่ยวกับกาย มันเกี่ยวกับที่จิต ความสำคัญที่จิต ถ้าเราลงลงไปที่จิตนั่นแหละที่ที่เราจะเห็นปัญหาของมัน ทั้งทั้งที่มันไม่มีตัวตนเลย เราก็เราก็เราก็เห็นความรู้สึกอันที่มันไม่มีตัวตนกับความรู้สึกที่มันเป็นตัวตนอยู่ ด้วยสติด้วยปัญญาของเรานี่แหละ ทีนี้เราจะเข้าไปลบ ปัญหานี้ลบอุปทานเนี่ยจึงต้องทำให้เห็น ความไม่เป็นตัวตนของมัน ความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันก็ค่อยๆหายไป น้อยลงเรื่อยๆความทุกข์มันก็น้อยลง ถ้าเราเอาความเป็นอัตตาตัวตนความสำคัญว่าเป็นตัวตนออก ได้มากได้น้อยความทุกข์ของเราก็จะมีอยู่เท่านั้น ความเป็นตัวตนของเราความสำคัญว่าเป็นตัวตน มีมากมีน้อยก็ความทุกข์ ก็มีมากมีน้อยเท่านั้น ในจิตของเราเนี่ย ที่มันมีความเห็นนี้ในจิต แต่ถ้าเราเอาออกหมด ความเป็นอัตตาตัวตนไม่มี ทุกข์มันก็ไม่มี